อ่ะ ในข้อสองเนาะ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปจนถึง n มันเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งหารสอง เนี่ยเหมือนกับเลขตัวสุดท้ายเนี่ยส่งค่ามาใช่ไหม n บวกหนึ่งก็คือเลขตัวที่ต่อจาก n อ่ะ อืมแล้วหารด้วยสอง แล้วถ้าเกิดมันเขียนว่าแทนที่มันจะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามแต่มันเขียนเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า เนี่ยจุดที่มันต่างกันคือตรงนี้เห็นป่ะ แต่มันก็บวกไปถึง n เหมือนกันนะ เด็กๆคิดว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่า มันต่างกันหรือเปล่า ไม่ต่างครับเหมือนกัน เออมันแค่ว่าเออมันมันเขียนต่อมาให้เราดูอีกหน่อยนึงแค่นั้นเอง คือสุดท้ายเนี่ยมันก็บวกถึงเลข n เหมือนกันครับบวกถึงตัว n เหมือนกัน งงงไหมลูก เช่นถ้าเกิดบอกว่าเราจะเขียนหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบอย่างเงี้ยเราอาจจะเขียนสั้นๆว่าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกถึงสิบ หรือเราอาจจะเขียนว่าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกถึงสิบมันก็ความหมายเดียวกันลูก โอเคไหม อ่าตกลงตรงนี้เข้าใจไหมครับ เออ ดังนั้นเนี่ย การที่มันจะมีสี่มีห้ามาด้วย ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆมันก็มีสี่มีห้าอยู่แล้วครับเนี่ยมันก็มีสี่มีห้าอยู่ด้วยครับ เออมันแค่ไม่ได้แสดงให้เห็นแค่นั้นเองมันแค่ละไว้นะครับ เออเนี่ยนักเรียนคิดว่าตรงนี้จะมีค่าเท่าใดก็จะมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งหารสองเหมือนกัน มันคือสิ่งเดียวกันเลยแหละ อ่ะ งั้นจากสูตร หนึ่งบวกสองบวกสามบวกจนถึง n แล้วได้ตัวนี้ แล้วถ้าเปลี่ยนจาก n เป็น k ล่ะ เออ มันควรจะกลายเป็นอะไร เออเนี่ยถ้าหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง n นะ บวกสี่บวกห้า บวกไปเรื่อยๆจนถึง n มันเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งหารสอง ถ้าเปลี่ยนจาก n ไปเป็น k เนี่ยครับสังเกตไหมมันเปลี่ยนจากตัว n ไปเป็น ตัว k ใช่ป่ะ งั้นตัวสูตรมันก็จะเปลี่ยนจากตัว n เป็นตัว k แค่นั้นเองครับ จาก เออจาก n คูณ n บวกหนึ่งก็เป็น k คูณ k บวกหนึ่ง เออ ดูออกไหมครับ เออ ใช่มันก็แค่เปลี่ยนเนี่ย n เป็น k เปลี่ยน n เป็น k แค่นั้นแหละ เออ สับสนตรงนี้ไหมลูก อ่ะ คราวนี้นะ จากหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกถึง n มันได้ n คูณ n บวกหนึ่ง หารสอง ไอ้เจ้า n บวกหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่ต่อจาก n ใช่ไหมตัวเนี้ยเป็นเลขที่ต่อจากตัวนี้นะ เออทีนี้เขาถามเราว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ล่ะหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกไปเรื่อยๆ ไปถึง n บวกสอง เด็กๆลองสังเกตนะลูกการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเปลี่ยนแปลงจาก n ไปเป็น n บวกสอง เออ เอาสีอื่นดีกว่า อ่ะ มันเปลี่ยนแปลงจาก n ไปเป็น n บวกสอง ลูกๆสังเกตเนาะมันส่งค่ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นค่าที่มันส่งมา ตรงนี้จึงต้องเป็น n บวกสองครับ ค่าที่มันส่งมาตรงนี้ก็จะเป็น n บวกสอง แล้วสิ่งที่จะคูณด้วยก็คือต้องเป็นเลขที่ต่อกันใช่ไหม เออ n บวกสองตัวที่ต่อจากมันก็ต้องเป็น n บวกสาม งงไหมครับ เออ เปลี่ยนสิครับ อ่ะ จากหนึ่งบวกสอง บวกสามบวกสี่บวกห้า บวกไปเรื่อยๆจนถึง n เนี่ย มันได้ n คูณ n บวกหนึ่งหารสอง จากตัวนี้นะ งั้น เขาถามว่าแล้วถ้าเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกไปเรื่อยๆจนถึง สาม พี เด็กๆว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจาก n ไปเป็นอะไรลูก เออใช่ n เป็น p เหรอลูกมองดีๆ มันเปลี่ยนจาก n ไปเป็นตัวอะไร ไม่ใช่ n เป็น p มองดีๆลูก ไม่ใช่ n เป็น p ลูก n ไปเป็นอะไรลูก มองดีๆลูก ไม่เนี่ยเราก็เห็นน่ะ เราก็เห็นอยู่นะ ไม่ มันเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตกลงมันมันเปลี่ยนจาก n เป็นอะไรลูก ใช่ p เหรอ ลูกไม่เห็นเลขที่อยู่ข้างหน้ามันเหรอลูก สาม สาม p มันเปลี่ยนจาก n เป็น สาม p ลูก สาม p หมายถึงสามเท่าของ p โอเคไหม p กับ สาม p มันเท่ากันป่ะ ร้อยกับสามร้อยมันเท่ากันป่ะ หนึ่งร้อยบาทกับสามร้อยบาทมันเท่ากันป่ะ เออ สิบบาทกับสามสิบบาทมันเท่ากันไหม เออ P กับ สาม P มันก็ไม่ได้เท่ากันลูก ดังนั้นที่ลูกตอบว่า P มันถึงยังไม่ถูกไง อ่า ใช่ สาม P หมายถึงสามเท่าของ P โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเราทำเออ ถ้าเราทำตามรูปแบบนี้นะ มันจะส่งค่าตัวนี้มานี่ใช่ป่ะ ดังนั้นค่าที่จะส่งมาก็ต้องส่ง สาม พี มาใช่ป่ะ อ่า สาม พี นะ แล้วสิ่งที่จะคูณด้วยต้องเป็นตัวเลขที่ต่อจาก เออ ที่ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใช่ป่ะ ดังนั้นตัวเลขที่จะเพิ่มจาก สาม พี มาหนึ่งก็คือ สาม พี บวกหนึ่ง แล้วหารด้วยสองลูก งงงไหมครับ งงงไหมครับ งงหรือเปล่าครับ อ่ะโน้ตซาลูก